วิธีพาตัวเองออกจากพลังงานลบ เราอยู่ในสภาพสังคมแวดล้อมไปด้วยผู้คนมากมาย มีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นในแต่ละวัน มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะคะ แต่เราเนี่ยค่ะ เราไม่สามารถไปควบคุมใครได้เลยนะคะ หน้าที่ของเรานะคะ เราเกิดมาเนี่ยค่ะ เพื่อควบคุมตัวเองค่ะ ควบคุมความรู้สึกของตัวเอง ควบคุมโลกภายในของตัวเราเอง ดังนั้นแล้วนะคะ เมื่อคุณเจอเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องแย่ๆ เรื่องไม่ดี เรื่องร้ายๆ และเป็นคลื่นพลังงานลบนะคะ คุณหยุดที่จะให้อำนาจกับมัน เมื่อคุณให้อำนาจนะคะ มันจะมีพลัง และมันจะขยายใหญ่ขึ้น และมันก็จะทำให้ดึงดูดสิ่งต่างๆ เหล่านั้นเข้ามาในชีวิตคุณ ดังนั้นแล้วนะคะ หน้าที่ของคุณนะคะ ในการที่คุณจะพาตัวเองออกจากพลังงานลบได้นะคะ คุณจะต้องนะคะ ควบคุมโลกภายในของคุณเอง ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ให้อยู่ในแดนบวก ให้รู้สึกดี มีความสุขได้ในทุกๆวันค่ะ